การพัฒนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตามแผนพัฒนาระยะที่ สิบสาม สิ่งที่ควรคำนึงถึง มีปัจจัยสองด้าน ด้านที่หนึ่งคือปัจจัยภายใน พระราชปณิธานของพระองค์ผู้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัย คือล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ที่มีพระราชปณิธานชัดเจนว่าที่นี่ให้ศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนการวิจัยการพัฒนา การบริการวิชาการแก่สังคมการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม คงต้องให้สอดคล้องกับพระราชปณิธาน คือ ศึกษา พระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง เพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม เป็นรากฐานที่ยิ่งใหญ่ เรียกว่าปัจจัยภายใน ส่วนปัจจัยภายนอก มีอยู่หกเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งก็คือ ความเป็นมหาวิทยาลัย สงฆ์ หรือมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนา ความเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นั้น ต้องถือว่ามหาเถรสมาคมซึ่งเป็นองค์กรสูงสุด ในการดูแลพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ท่านมีแนวนโยบายปฏิบัติอย่างไร มหาวิทยาลัยของพวกเราก็ต้องคำนึงถึง ด้านที่สองปัจจัยภายนอกก็คือ ภารกิจในการเป็นมหาวิทยาลัยที่จัดกลุ่มล่าสุดว่า มจรของพวกเราเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มที่สี่ ก็คือ การพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา แผนงานโครงการกิจกรรมทุกอย่าง ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามภารกิจของความเป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยกลุ่มที่สี่ ด้านที่สามของปัจจัยภายนอกก็คือ แผนยุทธศาสตร์ชาติ ระยะ ยี่สิบ ปีข้างหน้าที่เราต้องคำนึงถึงว่าจะทำอย่างไรก่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ในการพัฒนาประเทศเราก็ไม่ตกขบวนนี้ ด้านที่สี่ก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในระยะที่ สิบสาม ที่ มุ่งจะพัฒนาคนไปสู่โลกยุคใหม่ นะครับก่อให้เกิดความเป็นธรรม ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคมประเทศของเรานะครับอันนี้เป็นแผน ระยะที่สิบสามที่มองเห็นอยู่ ด้านที่ห้าของปัจจัยภายนอกก็คือ แผนพัฒนาการอุดมศึกษาที่กระทรวงอวท่านกำหนดขึ้น เท่าที่ทราบเนี่ย แนวนโยบายของการอุดมศึกษาเนี่ยอยากให้มหาวิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อคนได้รับปริญญา เรียกว่าหลักสูตรนอนดีกรีบ้าง การเรียนข้ามศาสตร์ข้ามสาขาวิชาบ้าง สิ่งเหล่านี้รวมเรียกว่าการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย และด้านสุดท้ายก็คือ บริบทของสังคมโลก ที่ชาวพุทธทั่วโลกยกย่องให้มหาวิทยาลัยของพวกเราเป็น ศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาของโลก ดังนั้นการทำหน้าที่บทบาทความเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาของโลก จึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญ ด้วยปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกดังกล่าวนี้ จึงควรที่ประชาคมของมหาวิทยาลัยจะได้คำนึงถึงในการจัดทำแผน พัฒนาในระยะที่สิบสามต่อไป